นี่ครับด้านขวาที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับเป็นจุดที่ขาย ของนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาขายนะครับ นี่ครับก็จะเป็นห้องกระจกสองด้านครับ นี่ก็จะเป็นห้องละหมาดครับผม สำหรับ ศาสนาอิสลามครับผมก็จะมี ที่รองน้ำข้างในด้วยครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนห้องน้ำ นี่ครับ ด้านขวาก็จะเป็นห้อง ซักล้างครับผม นี่ครับตรงไปก็จะเป็นห้องน้ำคนพิการครับผม ดูจะเป็นการก่อสร้างประตู เลื่อนออกซ้ายขวาครับ เนื่องจากถ้าเปิดปิดไปก็จะติด รถเข็นหรือลำบากนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเลื่อน นี่ครับ นี่เป็นห้องน้ำชายครับท่านผู้ชม นี่ครับ ห้องน้ำชายก็จะมีกระจกมีอ่างล้างหน้ามีโถ ห้องน้ำในส่วนของสถานีเล็กนะครับก็จะเป็นห้องเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทางลาดชันที่ขึ้นมาจากลานจอดรถอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับมีจุดจอดมอเตอร์ไซค์ครับ จอดรถจักรยานยนต์นะท่านผู้ชมจอดได้ประมาณ30คันได้ครับ แต่ตีเส้นไว้30คันประมาณ30คัน25คันครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ก็เป็นจุด จอดรถยนต์ครับท่านผู้ชม จุดจอดรถยนต์จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีอยู่2จุดนะครับเป็นลานจอด เล็กและก็ลานจอดใหญ่ครับผมท่านผู้ชม ที่ผมชี้อยู่นี่ก็จะเป็นจุดจอดรถคนพิการครับนี่ครับท่านผู้ชมบริการ จอดแล้วก็ลงครับ ซ้ายขวา มีอยู่2จุดนะครับท่านผู้ชม โครงการก็นี่นะครับสร้างใหญ่ดีนะครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าอนาคตข้างหน้าคนจะขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายจุดรวมพลนะครับ กรณีที่มีฉุกเฉิน นี่ครับท่านผู้ชมจุดรวมพลสถานีหัวหิน โรงพยาบาลหัวหินฉุกเฉิน รถดับเพลิงอะไรอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่ เพลิงโทรได้24ชั่วโมงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกลานจอดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับขับเข้ามาก็จะมีป้ายบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ที่จอดรถรับจ้างทางเข้าจุดรับส่งผู้โดยสารที่จอดรถยนต์